วิ่งเลยทำไม มันนอนไป ขอให้ไป หนูเป็นอะไรมากนะเนี่ย
เอาใครไล่ใครกันแน่ แม่คิดว่าเดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บกันนะ ช่วยเล่นกันแบบนิ่มนวลและช้าๆลงได้ไหม ไม่ต้องวิ่งไปหลังบ้าน